艦隊のために戦わん。
Bonjour ผู้การทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับรอมนะรายการ HardtobTV นะ
シャンパー ニュに課されし使命なり。
อยู่กับเรือ Champagne นะ ซึ่ง ในคลิปนี้น่าจะเห็น โชคุคุไปแล้วเนาะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะ ซึ่ง เรียกว่า เป็นแทบจะเป็นแมตช์เดียวกันนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค แมตช์นี้จะเรียกได้ว่าเราแบกสุดไหม เรียกว่า แทบแบกสุดเลย เหนื่อยเหมือนกันนะ ใช่ เริ่มมานะ เราเจอเพนซาโคล่าเราเห็นเพนซาโคล่านะ ซึ่งเพนซาโคล่าเนี่ยแล่นช้ามาก จากทัศนวิสัยที่เราเห็นตอนนี้นะ แล้วก็ ยิงแบบ blind shot ไปนะ คือไม่ดิเขาเรียกว่ายิงแบบ สุ่มๆไปนะ เพราะเราไม่มั่นใจนะว่าโดนไหม แต่ก็ นั่นแหละ ยิงๆไปเถอะฮะ อุ้ย ซึ่ง ทุกคนอาจจะจำได้นะครับว่า Champagne เนี่ยเป็นเรือที่ อุ้ย เล่นยากมาก เหมือนกับ Republic แล้วก็ กาสคอง แต่ข้อดีคือของเรือลำนี้คือกระสุนเทียบเท่ากับของอเมริกาคือ 406 มม.แต่ damage น้อยกว่า 1,000 หน่วยนะ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าคุณเธอเป็น sniper แต่ sniper เนี้ยไม่ถึงขั้นสั่งตายได้นะ แต่ต้องค่อยสแปมไปเรื่อยๆ ยิงไปที่ Queen Elizabeth นะ ได้ ทำลาย AA มา 2 ชุดนะ ไม่โดนนะ nearby hit อย่างเดียวนะ ไม่เป็นไรอะ
Support the Allied target. All stations requesting fire on the designated target.
ถ้าใครเคย จำได้ว่า Champagne ตอนที่มาแรกๆเนี่ยหมายถึงตอนที่ Champagne เพิ่งได้ปล่อยนะ คือโดน nerf หนัก เป็นเรือที่เรียกว่าอ่อนแอมากนะ AA ก็แย่อยู่แล้วใช่ไหม ซึ่ง hit point ก็น้อยด้วย ต่ำกว่า 60,000 นะ แล้วก็พอได้ buff มัน พอหลังจาก buff มันเนี่ยคือ hit point ได้มากขึ้นนะ คือถือว่าโอเคเลย ยิงไม่โดนนะ Queen นี่คือ แล่นเร็วแล่นช้านะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ โดนโชคุเราลงโทษเนื่องจากแล่นช้าไปนะ หลังจากที่ Champagne เนี่ยได้รับการ buff คือเรื่อง hit point เพิ่มขึ้นนะ มา ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ 2,000 ทำให้เรียกว่าก็ยังไม่ได้เล่นได้นะ แต่ก็คืออย่างน้อยก็คงอยู่ได้นานขึ้น แล้วก็จุดแลกเปลี่ยนคือที่เรารู้กันเลยคือ Champagne ไอ Champagne เนี่ยกับ ฟรังเดอร์จะเป็นเรือ BB ที่repair เนี่ยจะมีแค่ 3 ทั้งที่ปกติจะทุกคนจะมี 4 ทุกลำจะมี 4 นะ อุ้ยควีนนี้เจ็บหนักนะ ยิงไปฮะ ควีนนี่โดน set fire ด้วยนะ จากเราไปนะ เป็น2นะ ได้ 3,000 นะ ถ้ากดต่ำอีกนิดนึงน่าจะ surprise shot หน่อยนะแต่ไม่เป็นไรอะ
All stations.
มันก็ไกลด้วยแหละ เพราะปกติจริงๆ เรือ sniper เนี่ยที่ลำกล้องมีน้อยนะ เขาจะยิงในระยะประมาณ 16 ถึง 18 ถึงจะหวังผลได้ง่าย blind shot ไปฮะ
Engine boost activated.
Engine Boost นะ ฟารากัสเนี่ยบุกเข้ามา enrage นะ คือแบบเกินไปนะ
All stations,
เกินไป เปลี่ยนเป็น HE พร้อมนะ
reporting the position of a strategic target.
ไม่รู้ว่ายิงโดนไหมนะ เพราะว่าเนื่องจากฟารากัสเนี่ยความเร็วปกติเนี่ย 37 นอตแล้ว อันนี้น่าจะรวมกับธงแล้วนะ ซึ่งไม่รู้ว่ากด Engine ไหม ต้องไปดูที่ปล่องไฟนะ ไม่เลี้ยวหนีนะ ดักไปโซนซ้ายนะ ยิงไปฮะ
指揮官のために戦わん。
ยิง ยังไม่เห็นมากนะ ยิงไปแล้ว
Champagne が定めし信条なり。
ได้ท้ายมา2ลูกนะ จบไปนะ ฟารากัสนะ ลงโทษนะ
Destroyer blown up.
เซเทนก็ enrage มาเหมือนกันนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าฟารากัส enrage เนาะ เซเทนก็ต้อง enrage ตามไม่แปลกหรอก ส่วน คาทาลูน่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน เหมือนว่าอยากจะ enrage นะ แต่พอเห็นว่าทีมไซส์อะเสียเปรียบ ก็เลยเหมือนจะถอยแล้ว ก็เลยไม่กล้า enrage ตาม HE ปูไปก่อนนะ เพราะว่าเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เป็น AP นะ สังเกตนะว่าเขาจะเลี้ยวไปทางไหนนะ ไม่เปิดข้างครับ เพราะว่าถ้าเปิดข้างเนี่ยมีโอกาสที่โดนยิง เพราะว่า Champagne เป็นเรือที่ถึงแม้ว่าจะมีท้าย1หน้า1เนาะ
All stations,
แต่ก็ ไม่เหมาะสมกับการที่จะไปเปิดข้างแบบ
concentrate fire on the target.
full board ยิง แล้วก็second เนี่ยไม่ใช่ second ที่เหมาะกับการทำลายเอาไว้ยิงนะ แบบเป็น main secondary นะไม่ใช่ครับ ฟองเดอร์ก็ด้วยนะ ยิงนะ ยิงทุกกระบอกนะ ยิงทุกกระบอกใน side ด้านซ้ายมือเลยนะ แต่ก็ไม่ได้อัปเกรดมา เพราะงั้นก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วก็อย่างที่บอกครับ ยิงไปเนี่ยโดนเนี่ยไม่มี damage นะ มีแค่ฮิตนะ เห็นไหมไม่มี damage นะ ที่จะมี damage คือไอ้พวก แท่นปืน second ที่ขนาดใหญ่นะ หน้าสองกระบอกกับหนึ่งหลังหนึ่งกระบอกนะ โดนต่อ2ลูกจากไซเทนนะ
己が体を
ไซเทนนี่เปิดขวาให้เราและขวามือของคุณเธอให้เรานะเพื่อที่จะปล่อยต่อแน่นอนแต่เราเลือกเดินหน้าหนีแล้ว
傷で強固にせよ。
เมื่อกี้คือถอยออกมาเพื่อเปลี่ยน ลำเรือนะ
深き青に眠れよ。
ยิง ปิดฉากไปนะ
Problem solved, sir.
แน่นอนนะครับว่าเมื่อกี้ถือว่าเราพยายามที่จะเลี้ยวเพื่อถอยออกเพื่อเราจะได้เลี้ยวมาทางนี้นะแต่ก็ต้องแลกด้วย อันนี้ต้องยอมจำใจนะดีกว่าที่ไปติดสตั๊กนะแล้วโดน อาจจะโดนหนักกว่านี้อีกก็ได้ ไม่เป็นไรฮะ เกมก็พลิกๆนะ ผัดกันลุกผัดกันรับนะ คาตาลูน่านะเจอเครื่อง บินสปอตของคาตาลูน่านะก็น่าอยู่ละแวกนี้แหละ
Engine boost deactivated.
เจอแล้ว ได้ over มา1นะแย่เลยนะ ข้อดีของ Champagne นะคือ Champagne จะมีการ reload ที่น้อยมากคือ24วิ เปิดข้างมากเกินไปนะโดน burst fire จากคาตาลูน่านะ
All stations requesting fire on the designated target.
อันนี้ แย่เลยนะ เลี้ยวหลบนะเลี้ยวหนีนะเพราะมีตอนะคาตาลูน่ามีตอร์ปิโดนะ พยายามหันตรงก่อน อาจจะอย่างนี้ปุ๊บเราต้องเลี้ยวซ้ายมือของเรานะเพื่อ พยายามหันตรงยิงไปได้ซิก1นะแล้วอีเดนเบิร์กปิดไปนะ รีบเลี้ยวซ้ายเพื่อ ไม่เปิดบอร์ดให้กับตอนะ เนี่ยคือใช่ว่ามี เนี่ย มี borderless เนี่ยมี border ของเก border map เนี่ยไม่เหมาะเลยอะ คือขอบ map ก็ทำพิษได้นะเหมือนเมื่อกี้เกือบทำพิษเลย เราอยู่ขอบ map นะคือ site เนี่ยเราเคลียร์แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องบุกไป ไปซีกซ้ายแบบเราเพราะว่า เราจะไม่ไปยึด site นะเพราะยึด site เนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ เราเขาเรียกว่าเรา snipe ยิงได้แต่ ทาง ยูบิฮาริกับอีเดนเบิร์กเนี่ยไม่ได้ไป เรียกว่าไม่ได้ไปเปิด scout ช่วยไม่ได้ไปสู้ทางนั้น คือเป้าหมายคือเนี่ยไปทางซ้ายหมดเลยเห็นปะ เพราะงั้นเราก็ไม่ควรที่ จะตามไปนะเราต้องแบ่งหน้าที่ฮะ คนไป site ไป site ฮะคนไปสู้คือไปสู้อะแบ่งหน้าที่อะ เดียปิสเดอมาจบไปนะ
Engine boost activated.
ต้องบอกว่า Champagne เนี่ยสามารถสู้กับเรือ top tier ได้นะ แต่ก็ จะลำบากหน่อย ก็อย่างที่บอกครับ เพราะว่าเปิดข้างเพื่อถ้าจะเปิดข้างเพื่อยิง full weapon นะ นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะโดน overmatch ด้วย เพราะงั้นต้องระวังครับเรื่อง Champagne หรือกัสคองเนาะ แต่ Republic เนี่ยพอสู้ได้เพราะว่าเกราะคุณเธอหนาแล้ว Hit Point ก็เยอะ ทำให้สามารถรับ damage ได้ระยะหนึ่ง เรียกว่ารับได้ระยะหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าทนได้นะ โชคคุแล้วนะ สั่งยูมิฮาริถอยนะ เพราะว่าจริงๆยูมิฮาริก็ AA น้อยนะ ต้องควรที่จะไปเป็นกลุ่มมากกว่า ไม่ใช่ไปทีละลำนะ ซึ่งไปทีละลำเหมือนกับว่าส่งไปตายทีละลำ อันนั้นไม่ค่อยเหมาะฮะ แต่ก็ ไม่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันแล้วนะ คือยูมิฮาริไม่ถอยแล้ว คือถ้ายูมิฮาริมีเครื่องบิน fighter ของซอยของตัวเองเนี่ย ก็จะถือว่า ไปยืนอยู่ได้แหละ แต่ไม่ได้นานหรอก เพราะว่า ก็มีโอกาสที่โดนโจมตีอยู่แหละ ตอนนี้นะ โมนาร์คนะโดน โชโคคุของฝ่ายตรงข้ามนะเล่นนะหนักเลย แต่ก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าแล่นหนีแบบนั้นนะ เพื่อที่จะสู้ด้วย มีผลนะ มีผลหนักเลย ตอร์ปิโดมานะ อันนี้เป็นของเดียวโจนะ โดนไป2ลูก เลือดหายไปนิดนึงนะ ไม่มาก เราเล่นตรงไปเนี่ย ไปเตรียม enrage นะ เอนเคาน์เตอร์เลย เพราะงั้นไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ถ้าโดนเห็นค่อยคิดนะ โมนะใกล้จมแล้วนะ โดนอามางิปิดไปนะ โมนาฝ่ายตรงข้ามก็เลือดน้อยนะ hit point น้อยมาก ซึ่ง เรายิงได้นะผลิตศึกได้เลย แต่ เราปิดเลือดเรือที่มันมีเลือดเยอะมากดีกว่า
Engine boost deactivated.
เลี้ยวหลบนะ เพนซาโคล่าเลี้ยวถอยออกไปนะหนีออกไป ยิงไป นะ
Concentrate fire on the designated target.
ยิงสุ่มไปดักไป ไม่รู้โดนไหมโชคุได้โมนาไปนะ ซาโวของเรานะได้นะเพน3นะ 9,800 นะ ชิง1นะไม่เป็นไรนะถือว่า เรียกว่าคุ้มนะคุ้มแรงยิงนะ เจอ เลียวโจแล้วก็โชคุแล้วว่าอยู่ตรงนั้นนะอยู่ตำแหน่งไหน
All stations requesting fire on the designated target.
เราสามารถที่ จะ เอนเลดพวกคุณเธอแล้วให้จบๆไปได้ แต่จริงๆก็ยากแหละ ตอนนี้เรายังไม่โดนเห็นนะตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะ โดนเห็นนะ แน่นอนนะครับว่าเรือที่เห็นเราเนี่ย เป็นเรือ cruiser ไม่ก็เรือ submarine ซึ่ง cruiser เนี่ยเปิดตำแหน่งและ จะทำให้เรารู้ว่าไม่ได้อยู่ในระยะเราแปลว่า submarine เนี่ยอยู่ละแวกเราแล้ว ยิงไปนะ ไม่โดนนะ เสียดายจริงๆนะ แต่โดนตอนะโดนตอของเพนซาโดนตอของโชคุนะเพนซาโคล่าโดนไปนะ1ลูกนะ แล้วก็วักกลับมาโจมตีทางด้านกาบซ้ายมือของ เพนซาโคล่านะ น่าจะ ไม่โดนนะ ไม่เป็นไรฮะเรายิงไปฮะ เป็น1 over 1นะ 3,200 นะ โชคุวักกลับไปโจมตีนะเราต้อง ระมัดระวังเรื่องเรืออูนะ เป็นซากุระโดนตอไป1นะแล้ว
Engine boost activated.
โชคุต้องเอาเครื่องบินหนีนะเพราะว่า ตามนั้นครับคือ เรือหนึ่งระลอกเนี่ยไม่น่าไปโจมตีไหวแหละ
Torpedoes dead ahead.
เราเจอนะ submarine นะ นี่คือตอโซน่านะ อามางิยิงมาเป็นทีละช็อตนะ ยิงแบบ single shot มา
Battle ends in
ซาโวใหญ่เราไปไม่โดนแทบไม่ค่อยโดนนะได้ชิ่ง1แล้ว over 1ถือว่าไม่โดนแล้วกันแย่เลยแย่เลยอันนี้เราถอยนะเราถอยห่างจากกองเรือ ใหญ่ฝ่ายตรงข้ามนะมา CV นะ เจอ เดียวโจนะเราต้องวักกลับไปนะเพื่อยิงเดียวโจแต่เราไม่เอานะเพราะว่า ถึงไงเราก็โอกาสยิงได้ซิดนี้น่าจะยาก ยิงโชไปนะโชคุนะ ไม่รู้ว่าปิดไปได้ไหมซาโวและ ซาโวแรกไม่โดนนะ ไม่โดนนะสูงไปนะ หยุดเครื่องนะเตรียมถอยนะต้องให้เพื่อนมาหาเรามา spot ให้นะ ซึ่ง ปัญหาใหญ่เลยคือ เนี่ยเราเกือบยึดได้แล้ว โดนขัดแล้วเหลือเป็น1 ใน 4แทน แย่แล้วเกือบได้แล้วอีเดนเบิร์กนะ
Fighter returning to ship.
เกียวโจมาหาเรานะ ไม่เป็นไรนะเราจึงเล็งไปที่อามางินะ
Enemy submarine
ยิงไปก่อนนะเพราะว่าโชคุเนี่ย เรายังปิดไม่ได้นะเดี๋ยว submarine ต้องปิดช่วยอีเดนเบิร์กนะทำทุกหน้าที่นะอามางิเราก็ปล่อยก็ไม่ได้นะก็ปัญหาเหมือนกันโชก็ปล่อยไม่ได้อูก็ปล่อยไม่ได้โอ้โหหน้าที่เต็มไปหมดเลย เล็งเนี้ยให้โชคุขอยืน
深き青に眠れよ。
รอหน่อยนะได้เรืออูไปนะ โชคุทนหน่อยนะ
Submarine destroyed.
เล็งต่ำเล็งหน่อยยิงไปนะ หวังว่าให้ได้ซิตนะได้ citadel หน่อยนะ เออร์ซาโว หยุดเรือนะโชคุหยุดเรือกับเรานะ
Designated
น่าเสียดายมากนะ
The ship is on fire.
เครื่องบิน fighter ที่ปล่อยไว้เนี่ยโดนเคลียร์หมดแน่นอนนะเราต้อง blind shot อย่างเดียวแล้ว นั่นนะครับ ดูเหมือนว่าเราต้อง blind shot อย่างเดียวนะจังหวะนี้นะ อามางิฝ่ายตรงข้ามนะไปหาโชคคุของเรานะซึ่ง เรียกได้ว่า เราก็ยิงช่วยไม่ได้แล้วเพราะอยู่หลังเขาเราเหมือนกันเราต้องถอยหลบตอร์ปิโดของ
I need intelligence data.
โชคุด้วยและ เรียวโจเมื่อกี้เพิ่งเอา bomb มาปล่อยใส่เรานะ
Engine boost deactivated.
เหมือนว่าเคลียร์ไซไม่ได้แล้วนะก็เลย ระดมแรงทุกอย่างมาหาเรานะ blind shot ไปนะใส่โชคุนะ แย่เลยนะยิงไม่โดนนะตอน
己が体を
บาโวล่าสุดนะ
傷で強固にせ。
blind shot ก็ไม่โดนนะ blind shot นี้ไม่โดนนี่ไม่แปลกนะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่โชคุจะด้านหนีได้
Provide anti-aircraft fire support. All forces, provide cover for that target. I need intelligence data.
หลัง island นะโชคุอยู่หลัง island เนี่ยไอ นิดนึงนะ ไม่มีใครเปิดตำแหน่งให้นะคือโชคุเราอ่ะต้องเคลียร์อามางิไม่งั้นโชคุมีปัญหาส่วนแรงเกอร์เนี่ยก็ไม่ไปเปิดตำแหน่งให้นะทั้งที่ควรนะเพราะว่า ตัวเองทำอะไรได้ลำบากอยู่แล้วโชคุ bomb ใส่เรานะได้ 5,000 มานะ แต่เราไปนะเราไม่เหลือทุกสักอย่างเลยนะ consumable เราหมดแล้ว ที่เหลือขึ้นอยู่ฝีมือนะ เราทำอะไรโชคุไม่ได้นะ หน้าที่เราคืออยู่รอดนะ แล้วก็สร้าง ความกลัวให้ฝ่ายตรงข้ามด้วยการแล่นไปหา เตรียมนะ เตรียมสู้นะ โฟกัสไฟ AA ไปนะ เดียวโจได้อีเดนเบิร์กนะ แต่เหลือ 30 วินะ พอทนนะ พอทน ยิงไม่ได้เลยนะ หลบหลังเขาดีมากนะ อันนี้เราก็ต้องเอาตัวรอดอย่างเดียวแล้ว เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้ว ชนะไปนะ
Champagne に課された使命、果たすべきものなり。
ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็อยากได้คลิปอะไร อยากได้เรืออะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ